กาวแล้ว สายไฟสถานะครบแล้ว เปิดสวิตช์กุญแจ ตับ นี่ทำงานแล้ว ทดสอบหมุน มันต้องเอาอะไรมาหมุนถึงจะเร็วขนาดนั้น นี่ดูนะครับนี่ เดี๋ยวเสียบไว้ก่อนเดี๋ยวมองไม่เห็น ต้องหาอะไรมาดึง หาอะไรมาดึง นี่ จะลองดึงดูก่อน อ่า เห็นไหมครับ ดูดูดูอีกทีดูอีกที ปึ๊บ เครื่องมันจะหมุนไปลายนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับเวลาเปิดกุญแจได้ทำงาน ปึ๊บไฟชาร์จ ดับแสดงว่าชาร์จ ไฟชาร์จติด ก็คือหยุดชาร์จ นี่แหละนะครับครับ พอเข้าใจกันไหมครับโอเคครับขอบคุณครับ